สำหรับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีเปิด dungeon ห่วงแห่งเงานะฮะ กราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ประจักรวาลไปในทุกท่านด้วยนี่ครับมาอยู่กับผม White Sky Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะฮะเป็น dungeon ที่อยู่ในเกาะคาทาระสุนะนะครับคุณผู้ชมนี่ครับผมเดินวนมาจนเจอรูของ dungeon ครับดูข้างในเป็น dungeon นะฮะแล้วก็จะมีหินทับอยู่หินใหญ่ๆเลยก็จะมีหินอยู่ตรงนี้ครับวิธีเปิดดันนะฮะไม่มี quest ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับเรา warp มาตรงจุดนี้เลยครับเรา warp มาถึงปืนใหญ่ครับเราก็ใช้อิเล็กโตรกรานัมใช้ลูกกระสุนแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ยิงมันแค่นั้นครับคุณผู้ชมบึ้มโอ้ยเปิดแล้วครับนั่นมีแสงสว่างจ้าแล้ว โอเคครับ เอ ห้าครั้งนะฮะก็จะได้มาแล้วเสร็จสิ้นความสำเร็จเป็นความสำเร็จอะไรกันอ๋อใช้ปืนใหญ่คามุยชิมะ มาครับกลับมาดูผลงานเรากันนี่เรายิงปากถ้ำระเบิดแล้วนะครับแล้วก็มีอิเล็กโตรคูลัสอยู่ข้างบนนะฮะ dungeon ก็เปิดแล้วโอ้โห โอเคคุณผู้ชมอันนี้ผมแถมนะครับผมจะเข้าไปดูใน dungeon ไว้เลยนะครับเป็นถือว่าเป็นไกด์เป็นแนวทางให้คุณผู้ชมด้วยเนาะแต่ทีมคือเลือกทีมอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าในดันก็มีแต่ซามูไรนั่นแหละฮะมาเข้ามาแล้วก็โอ้โห แบบสวยมากครับดันพวกนี้ผมชอบแนวสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้นะครับอยากใหญ่เพียบ อะไรกันครับเนี่ยพุ่งลงไปครับโอเค ลงมาละมีอยู่สองโอ้ยมัน มัน มัน มันไออะไรวะ อันติครับ ตายจ้า แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับขึ้นไปเลยเนาะเดี๋ยวเราต้องไปเปิดประตูตรงกลางเนาะไปหาไอ้เม็ดเหมือนลูกวงแหวนอะไรนะครับเก็บสามอันเพื่อไปเปิดประตูตรงกลางอันนี้ก็กระโดดลงมาได้นะอันเนี้ยปีนขึ้นไปข้างบนครับมาเปิดใช้กลไกนี้ก่อนปีนขึ้นไปได้ละ โอเคในนี้มีกล่องด้วย หนึ่งอัน มีของมีผักผลไม้โอ้โห คือดันนี้สวยมากนะครับแต่อันนี้ผมขออภัยนะเพราะว่า ภาพมันกากนิดนึงผมเอาคลิปมาทำคลิปอีก โอเคเปิดเข้ามาทางนี้เนาะฟืบนี่โอ้มีกล่อง กล่องระดับกลางด้วย อันนี้เป็นวิธีของคนที่มีเวนติใช้กันแต่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ อ่ะเก็บกล่องก่อน แล้วเราก็ใช้หยกสายฟ้านะครับเก็บไปสามอันเนาะ นี่เป็นอันแรกแล้วเอ้าออกไม่ได้ <laughs> ออกไม่ได้ครับเราต้องออกไปข้างล่างแทนนะครับมาเอาหยกสายฟ้าตรงนี้เนาะนี่สองอันละ ฟืบนี่ แล้วก็หาทางออกผมหาของก่อนนะ จะตัดไปเลยแล้วกันเนาะโอเคไม่มีครับเข้ามาในนี้ก่อน ผมหาหมดทุกซอกทุกมุมนะครับถ้าคุณผู้ชมคนไหน หาเจอนอกจากผมก็สามารถคอมเมนต์บอกที่มาได้นะครับให้ท่านคุณผู้ชมท่านอื่นแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเปิดประตูนี้เลย โอเค ในนี้ก็ไม่มีเนาะอันนี้คือปีนขึ้นไปนะครับ ที่จริงคนที่ไม่มีเวนติใช้วิธีนั้นนะครับ กระทุกระทุ้งลงไปเนาะอันนี้ผมมีเวนติไงผมขึ้นมา ขึ้นมาแบบก่อนเลย มาเปิดประตูอีกสองอันก่อน หาอีกอันนึง แล้วก็ฟึบเปิดกลไกข้างล่าง ก็ลงไปข้างล่างเลยครับ อันนี้มันเป็นลิฟต์นะคุณผู้ชม มาจัดการไอ้คนนี้ วิธีลงมาข้างล่างก็คือกระทุ้งไม้ที่มันแตกๆเมื่อกี้ครับ จัดการมัน มาปิดสายฟ้าก่อนนะ อันนี้ผมลืมปิดแล้วเนี่ย นี่เป็นที่ปิดสายฟ้านะครับเนี่ย แล้วก็มาเอาอย่างนี้เลย ปืบกล่องอีกไปนึง กลับครับ กลับ ผมจะบอกวิธีลงมาแล้วกันเนาะ เพราะว่าตอนแรกผมมีเวนติก็เลยแบบ <laughs> ขึ้นมาก่อนเลยคุณผู้ชม นี่ครับวิธีลงไปคือขึ้นมาปุ๊บ กดบึ้มทางลงได้แล้วครับ ไม่ต้องใช้เวนตินะฮะ โอเคนะครับ กลับขึ้นลิฟต์ไปครับคุณผู้ชม อายากาผมฟูแล้ว มาคลิปนี้ผมฟูแล้ว ฟูจริงเปล่าวะเนี่ย ผมอันเอยังไม่ได้อัพพวก skill อี คิว ตันเลยครับ ยังไม่ตัน โอเค เจอ monster สองตัว ก็มาหลบอยู่นี้ฟาทุย ฟาทุยนี่มาทุกที่เลยนะคุณผู้ชม จัดเต็มไปเลย จัดเต็ม อันตียังไม่มี ปึ้มนี่ นี่อะไรฟาทุยเหรอ ฟาทุย ไอตัวนี้มันชอบล็อกเรานะ มันชอบใช้คุกน้ำล็อกเราอะ เว้ยอันตีพลาดเพราะโอ้ย คำนวณมาดีแต่แต่โดนนิดนึง โดนไปปลายครับ โอเค เรียบร้อยไหมอ่าจบแล้วครับคุณผู้ชม ได้กล่องทองนะฮะ จบ dungeon เรียบร้อย dungeon นี้ก็สวยงามมากครับ ผมชอบสไตล์ญี่ปุ่นแบบนี้เลย ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งเลยกันเนาะ ผมก็มีแฟนเพจ Facebook อยู่นะครับ ผู้ชมคนไหนอยากจะแลกเปลี่ยนข้อมูลอะไรก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจ Facebook ใน description ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้า Discord ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มีเพื่อนเล่นเกมนี้นะครับ ก็เข้ามาได้เลย แล้วก็ไม่ต้องอายเนาะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้ากันอยู่แล้วครับ เราชอบเกม Genshin Impact เหมือนกัน เราก็ต้องมาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่เข้าไปใน Discord ก็สามารถแชร์ข้อมูลอะไรต่างๆมากมายในช่องได้เลยนะครับ ในช่องทางต่างๆที่ผมเขียนเอาไว้ ที่เป็นห้องชื่อว่าสอบถามข้อมูลหรือว่าห้องขิงข่าตะไคร้ก็มาขิงกันได้เลย แล้วก็มีห้องให้คุณผู้ชมจับทีมทำ quest กันด้วยครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะ บ๊ายบาย